วันนี้มารีวิวห้องเช่าและห้องขายนะคะ ปรับปรุงทาสีใหม่ค่ะ อยู่อาคารดีชั้นหนึ่ง เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบขึ้นลิฟต์นะคะ นี่นะคะ ทาสีออกเป็นควันบุหรี่นะคะ เทาอ่อนๆ เป็นขนาด 28.5 ตารางเมตรค่ะ ใกล้กับต้นไม้ก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ เป็นวิวสวนค่ะ ภายในห้องจะมีเฟอร์นิเจอร์ เตียงที่นอน 5 ฟุต โซฟา แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวนะคะ โต๊ะทานข้าว อันนี้จะเป็นโซนของระเบียงนะคะ มีราวตากผ้าด้วยค่ะ แอร์เปลี่ยนใหม่นะคะ ใหม่กิ๊กเลยค่ะ ตรงนี้วางเครื่องซักผ้าได้ค่ะ มีปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็ท่อน้ำเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนกัน ทาสีใหม่ค่ะ สะอาดนะคะ อันนี้ห้องนอนนะคะ ขออนุญาตเปิดไฟ เนี่ยค่ะ แอร์จะเป็นตัวใหม่เลยค่ะ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ ก็จะประหยัดไฟมากเลยนะคะ เพราะแอร์เก่าก็คงจะแบบนานแล้วอะค่ะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ Walk-in closet นะคะ เตียงที่นอนครบ ไปดูห้องน้ำกันค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ โอเคเลย ห้องน้ำกว้างขวางค่ะ ทาสีใหม่นะคะ สวยค่ะ ห้องนี้ราคาขายอยู่ที่ 900,000 ถ้วนค่ะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ถ้าหากต้องการเช่าอยู่ที่ 5,000 บาทรวมค่าส่วนกลางค่ะ สนใจติดต่อดูห้องได้ที่คุณแอนค่ะ 098-897-8059 นะคะ คอนโดเราตั้งอยู่หลังโรงเหล้าแสงจันทร์ซอยบางขุนเทียน 16 ค่ะ ใกล้กับเซ็นทรัลพระราม 2 นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะคะ ใช้ฟิตเนสสระว่ายน้ำได้ฟรี 2 ท่านต่อห้องนะคะ แล้วก็จอดรถฟรี 1 คันต่อห้องค่ะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ